อยู่ก่อนได้ไหม ปากหนูซีดๆ เหมือนคนป่วยจริง พี่กินอะไร โอเคครับ ขอบคุณนะคะพี่รุด เถิดจริงๆ ขอบคุณค่ะ พี่หนอนนี่สวัสดี พี่ป๋า พี่อะไรอะ หนูไม่รู้ว่าเกิดมาจากท้องแม่มันก็น่ารักเลย จริงๆ ไม่รู้จะตอบยังไง เป็นคำถามที่แบบตอบยากมากมาก คนสวยสวัสดีพี่นนนี่ ไปกินข้าวมายัง จ่ายมัดจำก่อนก็ได้ ครึ่งหนึ่งไง มัดจำก่อน 500 ก็ได้ อยู่เวียงจันทน์ครับ วางดาวไว้ก่อนไง หนูให้ผ่อน อยู่เวียงจันทน์ ใช่ใช่ อยู่ลาว พี่อยู่ที่ไหนอะ แล้วพี่อยู่ที่ไหน มันมีเหรอพี่ประเทศที่พื้นที่เสี่ยง ที่ไหนก็มีข่าวช่วงนี้อะ อยู่ที่ไหนก็มี อ๋อ อยู่หนองคาย ก็ใกล้ๆ ใกล้ๆ กัน ไปเที่ยวเหรอ อยู่ภาคใต้ของประเทศไทยใช่ไหม ไปกี่วันเหรอคะ สวัสดีพี่น้ำชา กินข้าวเที่ยงยัง หนาวเหรอ จะเที่ยงแล้วเพิ่งอีกไม่กี่ทีก็เที่ยงแล้วเนี่ยมันเที่ยงแล้วเนี่ย อืม มันจะเที่ยงแล้ว พี่อย่าเลทนะ พี่อย่าเลทนะ ตอนเช้าเหรอ พี่พล หนูว่าพี่ต้องมีเลทแน่ แล้วทำอะไรอยู่ทำงานเหรอ